สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบูครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อป
อ่าวันนี้เราก็มานั่งถ่ายทำในห้องทำงานผมเองนะครับ
โอเควิวสวยมากๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะนะครับ
ครับพี่ป๊อป
วันนี้เรามีหัวข้อเรื่องกองทุนอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็สำหรับเนื้อหาในส่วนของอนันต์ฟันดี
อันนั้นฟังดี
นะครับในในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเมนู Chef's Table พี่ป๊อป
โอ้โห
เออ
กำลังเป็นปัญหาของผมเหมือนกันนะครับ
เหรอครับยังไงพี่ป๊อป
ตัวนี้กินข้าวเนี่ย
ครับ
เราจะต้องถามคนในครอบครัวเรา คุณแม่เออหรือคนในบ้านเนี่ย
ครับ
อีเวนต์ช่วงปลายปีเราก็จะเห็นว่าเออกินอะไรดีทุกสัปดาห์เนาะ
ครับ
วันนี้เรามีกองทุนที่คล้ายๆลักษณะแบบแก้ปัญหากินอะไรดี
ใช่
อยากกินให้จัดโอมากาเสะมีไหม
ใช่อ่ะ
มีไหมครับ
แน่นอนก็มาพูดแบบนี้เนี่ยแหละก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับถึงกองทุนที่อยู่ภายใต้ผลิตภัณฑ์ สินค้าประกันเพื่อการลงทุนเนาะภายใต้
อ่า
เอ ไอ เอ Infinite Wealth
โอ้โหเป็นกองที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีในช่วงนี้เนาะ
ครับ เชื่อว่าใครที่อาจจะเป็นทางกลุ่มของตัวแทนอยู่แล้วนะครับที่ขายเนาะหรือว่าลูกค้าหลายๆท่านที่อาจจะได้เป็นลูกค้ากันมาแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเข้าใจว่าตัวของกองทุนที่อยู่ภายใต้ เอ ไอ เอ Infinite Wealth เนี่ยเขาทำงานอย่างไรนะครับช่วยให้แก้ปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุนให้กับลูกค้าได้อย่างไรแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าสามารถที่จะสร้าง เรื่องของผลตอบแทนได้เป็นยังไงบ้าง
อืมกองนี้ผมว่าเราอาจจะรู้จัก แต่บางคนอาจจะไม่รู้จริงวันนี้คุณบู เอามาขยี้ให้ดู
ใช่ครับพี่ป๊อป
นะครับ อ่าเรามาดูกันหน่อยนะครับ
ก็ นึกภาพเลยนะอยากให้นึกภาพแบบนี้ คืออยากให้นึกภาพเหมือนกินข้าวแล้วเป็นแบบ Chef's Table อ่ะที่มันมีแบบเมนูอาหารหลายๆเมนู
ครับ อ่าแล้ว
นะครับเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะมารู้จักกัน
อร่อยทุกเมนู
ใช่
อ่า
เริ่มต้นเลยต้องบอกว่าตัวของ กองทุนสามกองนะครับที่เป็นของ A ภายใต้ เอ ไอ เอ Infinite Wealth เนี่ย
ครับ
มันจะมีอยู่ด้วยกันสามกอง
ครับ
นะครับมีชื่อว่า เอ ไอ เอ จี ซี เอ เอ ไอ เอ จีเอ็มเอแล้วก็
จีเอ็มเอ
เอ เอ จี เอ เอ
โอ้โห
ดูสีน่าจะพอเดากันออก
ดูกำลังจะทักเลยว่าสีนี่บอกความรวดเร็วความแรงใช่ไหม
ใช่นะครับน่าน่าจะพอเดากันออกเลยว่าแต่ละกองเนี่ยมันมีผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงมากน้อยยังไงครับ
ยังไง อืม
ทั้งหมดนี้ออกตัวบอกไว้ก่อนว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนต่างประเทศทั้งหมดนะครับไม่มีส่วนในการลงทุนในประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการลงทุนแบบผสมผสาน ซึ่งตัวผสมผสานนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรบ้างที่เขาเอามาผสมกัน
โอ้ใครที่อยากจะลงทุนต่างประเทศและอยากจะมีคนที่ดูกองให้
ใช่
นะครับเอ
ครับ
เอ ก็ดูเป็นคนที่เหมือนกับเอามั่งคั่งมั่นคงด้วยนะครับแต่ว่าเขาจะมี
ใช่
partner ยังไงไปดูกันดีกว่า
ใช่ครับ ก่อนอื่นคือทางฝั่งบลจ. เอ เอ เนี่ย
ครับ
น่าจะพอทราบกันแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายกมาไว้ก่อนนะ
ครับ อ่าครับ
โอเคเราจะพามาให้รู้จักกับพันธมิตรที่เป็นผู้จัดการกองทุนระดับโลก
ครับ ครับ
ทั้งสามที่นะครับ
ครับ
ก็คือ Baillie Gifford
โอ้โห ดัง
Wellington Management แล้วก็ BlackRock
เรียกว่ารู้จักหมดเลย
ใช่ ทั้งสามที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นบลจชั้นนำของโลก คือถ้าเราพูดถึงสามที่เนี่ย ถ้าพูดในวงการระดับบริษัทจัดการการลงทุนระดับโลก ยังไงก็ต้องมีสามที่นี้นะครับ
ครับ ครับ
Baillie Gifford นี้ก็อยู่ในสหราชอาณาจักรครับ
ครับ
ตัวของ Wellington เนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่สหรัฐนะครับ แล้วก็ตัวของ BlackRock เนี่ยอยู่ที่สหรัฐเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นบริษัทที่
BlackRock ครับ โอ้โห
มีไซส์ของของสินทรัพย์ภายใต้การดูแลเป็นอันดับหนึ่งของโลก
นี่คุณ คุณบูเรียกสหราชอาณาจักรก็คืออังกฤษนะ
ความจริงมันต้องเรียกว่ามันต้องสหราชอาณาจักรเพราะว่าเมืองเนี่ยมันอยู่เอดินเบิร์ก
โอเค
นะครับ ออกเสียงยากนิดหนึ่ง
อ่า จะให้ถูกต้องนะ จะให้ถูกต้องเขาเรียกสหราชอาณาจักร
ใช่ใช่ครับ
อ่า แล้วก็สหรัฐอเมริกาอีก
ใช่
โอ้โห
ก็เป็นเรียกว่าเก่าแก่นะ
ครับ
ของของสถาบันการเงินของโลก
ผมผมเคยอ่านข้อมูลจาก
ครับ
เอ่อ ในเพจลงทุนแมน
ครับ
เขาพูดถึง BlackRock ได้โหด โหดมาก
โหดมาก
เป็นกองที่ใหญ่มากๆ
ใช่
แล้วกองเขาก็ไปซื้อ Apple ซื้อหุ้น Apple
ครับ
ใหญ่ในระดับที่ Apple บอกว่า โอ้โห คุณถือเยอะมาก ขอเชิญคนใน
ใช่
BlackRock แต่งตั้งสักคนมาอยู่ในบอร์ด
อ๋อ เป็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
นะครับ
ใช่เป็นเรื่องธรรมดา
คืออ่านแล้วก็รู้สึกโอ้โห กองทุน พอเทียบกับกองทุนประเทศไทยเราก็จะเห็นอะไรที่มันดูกว้างมากขึ้น
ถ้า BlackRock มาถือหุ้นในประเทศไทยนี้
อืม
น่าจะกวาดเข้าไปครึ่งตลาดแล้ว <laughs> ครับ
ตลาดฟูเลยนะ อยากให้เป็นอย่างนั้น
ใช่
อ่ะ
อ่ะ
แล้วยังไงต่อดีครับ
สามเจ้านี้แหละ ก็เรามองว่าเปรียบเสมือนกับเป็นเมนูอาหารนะที่เดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟังกัน
อ่าเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
ครับ ก็อันนี้อยากจะให้ดูถึงตัวของสไตล์ในทั้งสามบลจนะครับ ทั้งสามบริษัทเนี่ยก็จะเรียกว่ามีสไตล์ของตัวเองแล้วกันแตกต่างกัน
ครับ อืม
คอนเซ็ปต์ที่เขาเลือกหยิบมาวางบน Chef's Table ของ
เป็นยังไง
เอเอ เนี่ยตอนนี้ครับจะมีอยู่ด้วยกันสามสไตล์นะสไตล์แรกก็คือเป็น growth style นะครับ
ครับ
ก็เน้นเรื่องของบริษัทที่เติบโตก้าวกระโดด แล้วก็อาจจะไปเลือกบางบริษัทที่มีไซส์เล็กหน่อย แต่ว่ามีโอกาสในการเติบโต
อืม อืม
ครับ ฝั่งต่อมาก็คือสไตล์ที่เขาเรียกว่า value style นะครับ
ครับ
ก็ตามชื่อเลย value style ก็คือซื้อในบริษัทที่เขาเรียกว่ามีความคุ้มค่าในการซื้อ
อืม อืม
มีโอกาสในการเติบโตประมาณหนึ่ง แต่เราดูแล้วว่าคุ้มเขาเรียกว่าราคากับตัวของมูลค่าบริษัทที่ซื้อเนี่ยมีความสอดคล้องเหมาะสมกัน
อืม อืม
นะครับ หรืออาจจะเน้นแบบบางตัวอาจจะไม่ได้เป็นบริษัทโกรทก็ได้ แต่ว่าราคาลงมาเยอะๆเนี่ยเขาก็ซื้อเหมือนกัน
อืม
ครับ อันเนี้ยก็คือจะเป็นสไตล์ของ value ความจริงถ้าผู้ชื่อ value อ่ะจะเน้นไปทางบริษัทที่มีไซส์ใหญ่ๆหน่อย
อืม
เป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนสุดท้าย เป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า factor investing
อืม
คืออันเนี้ยมันจะไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นซื้อหุ้นใหญ่หรือหุ้นเล็กนะเขาจะมีเหมือนจะมีเกณฑ์หรือมีคล้ายๆกับตัวของแบบฟอร์มอะแบบแผนที่เขา
ครับ
setting มาแล้วตัวแปรต่างๆที่เขาใช้เอาไว้ชี้วัดคัดเลือกต่างๆซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสูตรลับของเขา
อ๋อ อ่ายังไม่บอก
ครับ ไม่ได้บอกไม่ได้บอกก็เป็นเป็นสูตร
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครฟังแล้วเนี่ยชอบสไตล์
ครับ
growth ก็ไปบริษัทไซส์เล็กไซส์กลางที่มีโอกาสในอนาคตเติบโต
ใช่ใช่ครับ
ไปสไตล์ growth style
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆที่มีมูลค่าบริษัทเติบโตเรื่อยๆชิวๆไป
ใช่แต่ว่าตัวบลจเขาตัวบลจเขาเน้นแบบว่าซื้อในราคาที่เหมาะสมอย่างเงี้ย
ไม่ได้ผันผวนมาก อ่าก็จะเป็นไซส์ value แล้วก็สุดท้ายคือเดี๋ยวเขาจะกำหนดวิธีการ
ใช่ factor
thematic ของเขาแต่ก็จะบอกนโยบายให้เราอ่า
แต่อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบ nerd nerd หน่อยใช่เขียนสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมีมีตัวแบบ
แล้วแต่ชอบ
Magic Formula อะไรก็แล้วแต่แหละมาคัดเลือก
แล้วอันนี้เริ่มเห็นมุมชัดเนอะอยากกินอาหาร
ก็จะเป็น factor investing
แนวไหนคุณก็ชอบแบบไหนก็ลองดู
ใช่ ใช่ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นสไตล์การเลือกหุ้นของทั้งสามบลจ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับมาดูอันแรกก่อนเลยแล้วกันอันนี้เป็นสไตล์ growth
อ่า
ของ Baillie Gifford นะครับ
โอ้โห background คุณก็ทำให้ผมหิวซะแล้ว
ใช่เป็นสเต็กครับชุ่มฉ่ำเลยดูดี
อ่ะ มาไงต่อ
ตัวเนี่ยของ เอ เอ Global Quality Growth Fund
ครับ
คือจะสังเกตไหมพี่ป๊อป
ครับ
คือชื่อ เอ เอ Global Quality Growth Fund อ่ะ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ใน Infinite Wealth นะ
อืม
อ่าแต่ตัวเนี่ยมันเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เอาไปใส่ในกองทุนสามกองเมื่อกี้
ที่เอามาใช้
จี เอ็ม เอ จี ที เอ จีเอ
อ่า
เอ เนี่ยเขาเอาตัว เอ เอ Global Quality Growth ของ Baillie Gifford ใส่เข้าไป
อ่า โอ้โห
อ่า
เป็นยังไงดูได้ไหมฮะ
ครับ ก็อันนี้เราไปแล้วเนาะค
อืมื
อตัวของสไตล์การถือครองของเขาอ่ะอย่างที่บอกเลยจะเน้นไปทางกลุ่มที่เป็น growth เป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าดูหน้าหุ้นนะครับอันนี้เป็นตัว top สิบ ของหุ้นที่เขาเขามีการซื้อเข้ามาในพอร์ตสังเกตว่าก็จะเป็นกลุ่ม tech ซะเยอะนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Shopify นะครับทำเรื่องของ e-commerce Tesla ทำรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย Amazon เราก็รู้รู้จักกันอยู่แล้วนะเป็น
อืม
e-commerce หลายๆอย่างสังเกตว่ามันจะเป็นสไตล์แบบดูไฮเทคไฮเทคหน่อย
อืม Nvidia Netflix อะไรอะ
ครับ ใช่ใช่อันเนี้ยก็คือสไตล์ของ Global Quality Growth Fund
ครับ
ครับหลักๆก็อยู่ในสหรัฐซะเยอะแหละครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีรองลงมาก็เป็นญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่แน่นอนว่าเน้นไปทางกลุ่ม ไอ ที ซะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อืม
นะครับรองลงมาก็จะเป็นกลุ่ม Consumer Discretionary ก็เป็นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย
อืม
ถ้าถามว่าอะไรเยอะก็ตอบเลยนะครับว่าก็ตัวนี้ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย Tesla ก็มีสัดส่วนค่อนข้างเยอะครับเป็นสาย growth
ที่ถ้าเราอยากซื้อเองก็จะต้องเจอปัญหาว่าหนึ่งไปเปิดบัญชีนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ยากมากแต่สำหรับบางคนถือว่าลำบาก
ใช่ มันวุ่นวายมันวุ่นวาย
ถ้าซื้อกองทุนก็อาจจะเปิดบัญชีที่ไทยอยู่แล้วแล้วก็ซื้อไป
ใช่ใช่ครับอ่าอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในเมนู
น่าสนใจ หนึ่งเมนูอาจารย์นี้ใครชอบนะครับก็พิมพ์มาบอกได้
ในในสูตร Chef's Table ครับ ครับ อ่ะสูตรอ่าเป็นเมนูที่สองเมนูที่สอง
อืม
เป็น New Multinational Fund ของทาง
เวลลิงตันนะครับ
Wellington Management นะครับ
โอ้โหเป็นซุปแล้วนะรูปเป็นซุป
อ่าอันนี้เป็น Value Style
ครับ
ครับ Value Style ก็
ไปดูกัน
ดูหน้าหุ้นเลยนะครับ ง่ายๆเลยในบริษัทใหญ่ ก็มูลค่าตลาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Microsoft นะอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ Visa อย่างเงี้ย
ครับ อืม
หรือว่า
สายการเงินสายยานยนต์
ถ้าเป็นประเทศที่ไม่ใช่สหรัฐนะ มีอย่างเช่นสิงคโปร์ก็มี
อ่า
ดี บี เอส
อืม
ครับ มีของทางมิชลิน
อืม
มิชลินนี่คือไม่ใช่
ฝรั่งเศส
มิชลินนี่คือทำยางรถยนต์นะครับ
ไม่ใช่ร้านอาหาร
เออคือไม่แน่ใจว่าหลายคนในในทุกวันเนี่ยอาจจะรู้จักมิชลินในฐานะแบบบริษัทเรตติ้ง
มิชลินสตาร์ ใน อ่าเป็นไปได้
ในฐานะบริษัทเรตติ้ง เรตติ้ง เรตติ้งอาหาร
เขาทำเขาทำเป็นอ่า recommend ให้คนแล้วก็ brand awareness เขาด้วย
เออ ใช่ใช่ครับ คือที่มิชลินเขาทำไกลขึ้นมาเพราะว่าจะให้คนเดินทางไปกินอาหารเยอะๆใช่
อ่าก็มีส่วนของเขานิดนึง
แต่ตอนหลังมาตรฐานเขาสูงไง มันก็เลยเอออาหารมิชลินอะไรเงี้ย ขายยางรถยนต์นะ
โอ้
ย้ำนะ ไม่ได้เรตติ้งร้านอาหารนะครับ
ถือว่า market ใหญ่ด้วยนะครับ
อ่า ใช่ เนี่ยสังเกตว่าใน top สิบ เนี่ย มีหลายประเทศนะ ที่ที่เข้ามาติด top สิบ นะครับ
เออ
มีสิงคโปร์นะครับ มีตัวของทางเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ด้วย
แคนาดา
แคนาดา
ฝรั่งเศสอย่างเงี้ย
ก็เริ่มกระจายขึ้น
ก็ ก็มีการกระจายหลายประเทศครับ
หลักๆก็
ก็
ไอ ที
คือหลักๆเราจะเห็นอยู่แล้วว่ามันลงในทางสหรัฐอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอดูอันดับรองลงมาสังเกตว่าจะมีการกระจายไปที่ประเทศอื่นๆมากขึ้น
อืม
ครับ แต่ถ้าเกิดเราจะมองว่าเป็นประเภทของการลงทุนมันก็ยังอยู่ในกลุ่มที่เป็น ไอ ที ซะเยอะ
ยี่สิบสาม
Consumer Discretionary เยอะ
อืม
แต่จะมีเยอะขึ้นไปอีกอันนึงคือ Finance
กลุ่มไฟแนนซ์เข้ามาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสไตล์ value พอดี
อืม
ครับ ถัดมา
เอามาดู
ตัวของเมนูที่สาม
Multi Factor
Multi Factor อ่ะเขาก็มีสูตรของเขานะครับ ที่คัดเลือกหุ้นที่มันเข้าตามสเปคอะนะครับ
ครบห้าหมู่แล้วทีนี้
ก็สไตล์ Factor Investing เออ แบบที่พี่ป๊อปบอกเลย
เออ
มันก็จะดูแบบครบห้าหมู่แล้วอ่ะเลือกออกมาเสร็จหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
มาเลยครับ
ประมาณนี้
สลัดเราเปิดมาด้วย
ใช่
Apple เลยฮะ
ก็เลือกมาเลยนะครับ มี Apple Microsoft Google Facebook ถามถามว่ากลุ่มเนี้ย จริงๆ พอดูแล้วมันก็จะเป็นกลุ่มที่ตัวขนาดใหญ่นะใช่ผลลัพธ์ออกมามันก็จะเป็นหุ้นที่กลุ่มขนาดใหญ่หน่อย
ซอฟต์แวร์นะครับเออ
พอดีว่าเนื่องจากตัวของปัจจัยที่เขาบอก factor เนี่ยมันเป็นสูตรที่ทางทาง
ครับ
BlackRock เนี่ย
เขาคิดมา
ไม่ได้เปิดเผยให้เราฟังว่าใช้เกณฑ์ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าก็เล่าผ่านตัวของผลลัพธ์ที่ลงทุน ก็จะสังเกตว่าเป็นกลุ่มประมาณเนี้ย
อืม
top สิบ ออกมานะครับ แล้วก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่อะจะเอียงไปอยู่ในสหรัฐจะค่อนข้างเยอะ
ครับ เออหกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ใช่ใช่เอียงไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีกลุ่ม Healthcare ที่เพิ่มเข้ามา เป็นเป็นหนึ่งใน
อืม
section ใหญ่ๆ
Section Finance เหมือนกัน
ที่เขาลงทุน ใช่ใช่ครับ Consumer Discretionary เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเยอะเท่ากลุ่ม Growth
อืม
ครับ
โอ้พอเรารู้ตรงนี้เรารู้เลยเราต้องการกินข้าวเยอะไขมันเยอะผักเยอะ
ใช่
อ่าบางคนเห็นชื่อแล้วก็ดูผลตอบแทนเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ถ้าดูคลิปนี้เราก็จะรู้ว่ามันมีอะไรที่มันอยู่ไส้ใน
ใช่ แต่ยังไม่หมด เมื่อกี้เราพูดถึงกองทุนหุ้นไปแล้ว
ครับ
มันยังเหลืออีกหนึ่งเมนู
คือ
ที่ถ้ามาร้านโอมากาเสะเนาะ มาร้าน Chef's Table อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จะไม่ทานก็ไม่ได้นะ
อ่า
ก็เป็นเมนูของหวานครับ
โอ้โห
คือ ตัวของ เอ เอ Diversified Fixed Income
ครับ
คือกองเนี่ย ชื่อก็บอกว่าเป็นตราสารหนี้
อืม
ครับ ง่ายๆเลยตราสารหนี้ก็คือเอาเงินไปปล่อยกู้
ครับ
ครับ ได้เงินได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นตัวของเขาเรียกว่าคูปองเนาะ ตามตามภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่าคูปอง ก็คือคล้ายๆกับเป็นดอกเบี้ยนั่นแหละที่สัญญาว่าจะจ่ายให้
อ่า
แน่นอนส่วนใหญ่นะครับ ลงในกลุ่มที่เป็นธนาคารกลางซะเยอะแหละ พันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรของธนาคารกลางอะไรเงี้ยเยอะ แล้วก็ส่วนที่เหลือไปปล่อยกู้ให้ใครนะครับ ก็เป็นทางธนาคารก็มี
อืม
นะครับ ปล่อยให้กับบริษัทที่ทำเสาสัญญาณโทรคมนาคมก็มี
โทรคมนาคม
ปล่อยให้สื่อบันเทิงอย่างวอลต์ดิสนีย์ก็มี
โอ้โห
อันนี้เขาก็กระจายลงในในหลาย ๆ กลุ่มธุรกิจ
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของ diversify fixed income ตามชื่อเลยก็ diversify เนาะ
ครับ ครับ
กระจายความเสี่ยงใน fixed income หลาย ๆ ที่นะครับ แน่นอนส่วนใหญ่ตลาดตราสารหนี้ที่ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นสหรัฐนั่นแหละครับ
ครับ
ก็จะมีเงินสัดส่วนที่ลงในตราสารหนี้สหรัฐอ่ะจะค่อนข้างเยอะหน่อย ส่วนที่เหลือก็มีการกระจายไปนะครับ
อ่าระยะเวลา
ระยะเวลาในการลงทุนของตราสารหนี้ที่กองทุนเนี่ย อันนี้คือข้อมูลเมื่อเดือนสิงหานะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าถึงสิบ ปี
อืม
คืออายุก็ถือว่าจะค่อนข้างยาวหน่อย
อืม
ครับ เวลาที่เวลาที่ทางทางกองเนี้ยจัดลงทุนครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรตติ้งเกาะอยู่ประมาณช่วง investment grade นะครับ อาจจะมีแบบถอยๆลงต่ำกว่า investment grade บ้าง
ไปเอาความเสี่ยงสูง
เพราะว่า เพราะว่าเขาก็ต้องการหาผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น
ผลตอบแทนที่สูงตาม
ใช่ครับ อันเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งของ BlackRock ที่เขาทำ
อ่า
ทีนี้ได้สามเมนูครบละ มีอะอะไรบ้างนะ สเต็กนะ
อ่าซุปอ่า
มีซุป มีสลัด
สลัดของหวาน
มีของหวาน คำถามก็คือ เอ เอ อ่ะ ไม่ได้เอาสี่ตัวเนี่ยมาขายแยก
อืม
อ่า เราบอกว่าเราเปิดเป็น Chef's Table
แปลว่าเมื่อกี้
ชื่อก็บอกว่า Chef's Table นะครับ
อ่าเมื่อกี้เราได้วัตถุดิบมาแล้ว
ใช่
อ่าเมนู
ได้เป็นได้เป็นจานมาแล้ว
อ่าทีนี้
ต้องเอาจานมารวมกันเป็นคอร์ส
หน้าที่ของทาง เอ เอ เขาคือ
หน้าที่ของทาง เอ เอ นะครับ พอได้สี่ตัวมาเสร็จปุ๊บ ให้ดูภาพเนี่ย น่าจะพอเข้าใจ
อ่า
ตัว เอเอ นะครับ ก็เป็นเหมือนกับเป็นเชฟ
ถูปากเลยหิวเลย
ที่ ที่เลือกจานนะ เอาจานเอาเมนูจากจากต่างๆเนี่ยมาเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับตัวของจานต่างๆ
ครับ
ก็เปรียบเสมือนเป็นกองเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังของ BlackRock กองของ
ครับ
Baillie Gifford กองของทาง Wellington
อืม
นะครับ ทั้งสี่กองเลย แล้วก็ลูกค้าก็คือลูกค้า ลูกค้าก็คือลูกค้าเปรียบเทียบคือลูกค้า
ลูกค้าก็ทำหน้าที่ของเดิมอ่ะอาจจะมีรีวิวอาจจะมีความรู้สึกเอออันนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ใช่แต่ว่าแน่นอนว่าลูกค้าพอไปนั่งใน chef's table ปุ๊บอะเขาก็จะเลือกไม่ได้แล้วเนาะคือคือเขาเลือกได้แค่ว่าอาจจะบอกว่าเออฉันรับความเสี่ยงได้ต่ำกลางสูง
สิ่งที่อยากได้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเชฟเขาก็จะลองลองดู
เดี๋ยวเชฟจัดให้ ใช่ใช่ครับ ก็จำลองภาพมาให้เห็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งคอร์สมันก็จะเป็น จี เอ็ม เอ อีกหนึ่งคอร์สก็เป็น
อืม
จี ซี เอ อีกหนึ่งคอร์สก็เป็น จี เอ เอ ก็เป็นความเสี่ยงต่ำกลางสูงที่ที่ทำออกมา
อืม อืม
ครับ แล้วก็ตัวของหน้าตาของการจัดสรรสัดส่วนเนี่ย มันก็จะจัดสรรสัดส่วนแบบอย่างนี้ครับ คือถ้าเกิดเป็นแบบ conventional อ่ะ ก็จะเน้นไปทางกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
สีเทาๆนี่คือกองที่เป็นตราสารหนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีสัดส่วนในตราสารหนี้ค่อนข้างเยอะหน่อย
อืม
ในขณะที่ถ้าเป็นแบบ moderate ก็คือกลางๆ
ครับ
ก็จะเพิ่มในสัดส่วนหุ้นหุ้นขึ้นมาเยอะขึ้น
ครับ
แล้วถ้าสัดส่วนที่เป็น aggressive เนี่ย ก็จะเป็นสัดส่วนของหุ้นที่เยอะที่สุด
อืม
ก็จะมีสามกลุ่มเนี่ย ก็ดูว่าสไตล์ลูกค้าชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน อ่า
ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่าถ้าลูกค้าบอกอยากได้ความเสี่ยงต่ำ
ครับ
เราก็ไปที่เมนูจาน conventional
ใช่ ถูกต้อง
เพื่อเพื่อที่จะ diversify ให้มันพอร์ตเสี่ยงไม่ค่อยสูงมากแต่ก็ยังมีความผสมผสมของเจ้า BlackRock Wellington
ใช่ ยังมีความผสมผสานอยู่ ใช่ถูกต้อง
ตามสัดส่วนที่เรามอบให้ลูกค้า
ใช่ ถูกต้องครับ ทีนี้เห็นไปแล้วเมื่อกี้ ทางบลจเนาะ ทั้งสามบลจทั้งสามบลจเนี่ยเหมือนเป็นเมนูอาหาร
ครับ
ทาง เอ เอ เปรียบเสมือนเป็นเชฟ
ครับ
ลูกค้าก็คือลูกค้า
ครับ
แล้วตัวแทนตำแหน่งไหนดีในร้านอาหาร
ตำแหน่งไหนดีครับพูดทุกอย่างแทบจะ automatic แล้วนะ
ต้องเปรียบเทียบนิดนึงนะครับ
อ่าอาจจะ
ตัวแทนพี่ป๊อกคิดว่าตัวแทนทำหน้าที่อะไรถ้าถ้าอยู่ในร้าน
ทำหน้าที่สื่อสารกับลูกค้าที่ใกล้ชิดที่สุด
อ่าสื่อสารกับลูกค้า
ทำอะไรดีครับ
ถาเกิดเดินเข้าไปร้านอาหาร
อืม้
เราก็จะอาจจะเจอกับคนที่เป็น เราเรียกว่าอะไรดีคนรับออเดอร์เนาะ
อ่าก็จะเป็นเหมือนกับผู้ดูแลส่วนตัว
เป็นผู้ดูแลนะ คือคือนึกภาพผมว่าถ้าพี่ป๊อปเคยเดินเข้าไปร้านอาหารดีๆหน่อย
ครับ
เราไม่เจอเชฟหรอกถูกไหมฮะเชฟเพราะเชฟอยู่หลังอยู่หลังครัวเนาะแต่ว่าคนที่จะมาดูแลหรือว่าคอยนำเสนอ
ไม่มีทาง อ่า อ่า อ่า
หรือว่าคอยแบบแนะนำว่าอะไรที่เหมาะกับลูก
ผมเรียก consultant เลยกัน
เออใช่ความจริงจะเรียก consultant ก็ได้นะพี่
เพราะว่ามันไม่ได้แบบคือถ้าเป็นอาหารมันก็อาจจะไม่ได้ต้องทำอะไรเยอะนะ
ครับ ใช่ถูก
แต่พอเป็นเรื่องการเงินการลงทุน
ครับ
มันอาจจะต้องมีจริตหรือ ความเสี่ยงเหมือนที่เราถูกตรวจ
ใช่ ใช่
เค วาย ซี หรือว่าพวก
ถูกต้อง
ทนายเนาะ
ซึ่งคนที่รับออเดอร์นี่แหละ
ก็คือ consult
ดู ดูเหมือน สมมุติเราเรียกเรียกง่ายๆแบบเป็นบริกรหรือว่าเป็นบอยอะไรเงี้ย ฟังดูแบบ ฟังดูอาจจะ
เฮ้ยเราเราต้องมีวิชาชีพที่สูงขึ้น
อันนี้นะ มันไม่ใช่ ค
อ่าต้องมีความ
ื อต้องเรียกว่าเป็นเป็นคนที่มีความสำคัญมาก
มีประสบการณ์ในการ
ใช่ เคยเห็นมาเหมือนกัน เขาบอกว่าทางหลังร้านอาหารน่ะ ค
คืรับ
อคือในเบื้องหลังของร้านอาหารที่เขาคุยกันน่ะ คนหนึ่งที่มีผลต่อความคึกคักในในตัวของร้านอาหาร
อืม
รวมถึงยอดขายหรือรวมถึงความพึงพอใจของลูกค้า คือเชฟอะส่วนหนึ่งแหละ
คือ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือฝ่ายนี่แหละฝ่ายรับลูกค้านี่แหละ
ด่านหน้า ฝ่ายด่านหน้า
ใช่ครับ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เข้าใจอาหาร เข้าใจลูกค้า
แล้วก็อธิบายให้ลูกค้าเข้าถึง
ใช่ สื่อสาร
อ่า
ครับ เนี่ยแหละ
แต่จริงๆจริงๆจะบอกว่ามันมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวบริษัท
ครับ
เอ เอ เขาเป็นบริษัทประกันชีวิต
ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นการลงทุนถ้าเกิดมีอะไรกับเจ้าของบัญชีเนี่ยเขาก็จะการันตีเรื่องของทุนประกันให้เลย
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็บวกกับ เอ็น เอ วี ณวันนั้นๆ
ถูกต้อง
โอ้เรียกว่าต้องมีแล้วกันต้องมี consultant ให้สำหรับกรณีเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ นี่แหละก็คือตัวของกองทุนที่อยู่ภายใต้ เอ ไอ เอ Infinite Wealth นะครับ
โอ้โห
ขอเติมอีกนิดนึง ขอเติมอีกนิดนึง
ยังไงครับ
เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังสี่กอง
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าคอ คือคอ ไม่ใช่ไม่ใช่คออันนี้นะฮะ
คอที่แปลว่าแกน
คอที่แปลว่าแกนกลางอ่ะแต่แน่นอนเขาบอกว่า
อ่า
เฮ้ย มีลูกเล่นหน่อย ใส่ท็อปปิ้ง ใส่อะไรเงี้ย
มีมีให้เราปรับได้อีก
ใช่ก็ เขาเรียกว่าเป็น tactical คือให้ให้เชฟเนี่ยเป็นลูกเล่นให้เชฟปรับ เพราะบางทีเออมีวัตถุดิบสี่อย่างมันดูแบบ
อ่า
แหม
มันก็จะซ้ำๆ
มันก็ดูจะแบบ อ่าใช่ซ้ำๆแล้วบอกว่า
พลิกเกินไป
เฮ้ย มีก็เป็นเมนูที่หมุนเวียนหรือว่าอะไรเงี้ยที่เชฟเขาก็เอามาเล่นได้นะครับ
ครับ
ซึ่งอย่างในธีมเนี่ยมันก็จะเป็นธีมที่ลงทุนในรายประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศที่อยู่ใน
ตัวอย่างตัวอย่าง อินเดีย
emerging market
เอเชียอ่า
ใช่ จะเป็นอยู่ในเอเชียเลยนะครับ อยู่ในลงทุนโดยตรงที่อินเดีย หรือว่าจะลงทุนที่จีนก็ได้
อืม
แน่นอนตอนแรกผมก็แอบคิดว่า เอ๊ะ เขาจะใส่มาจริงๆไหมนะครับ ปรากฏว่าใส่มาแล้ว ตอนนี้เริ่มใส่เข้ามาแล้วนิดนึง
อืม
นี่แอบมีใส่เข้ามานิดนึงในกอง
ตามสูตรที่บอกเลยว่า
ท็อปปิ้ง
เชฟมีการใส่อะไรให้เรา
ใส่นิดๆใส่นิดๆ
นะครับเห็นโอกาสปั๊บใส่มาให้
ใช่ ใช่ ถูกต้อง อันเนี้ยก็เป็นเป็นลูกเล่นนะ ที่ตัวของทางบลจ.เนี่ยเขาหรือว่าทาง เอ ถ้ามองเหมือนเป็นเชฟเนาะเขาก็เออ
โอ้เรียกว่า
น่าจะทำให้ลูกค้าพึงพอใจมากขึ้น
เรียกว่าการกระทำบางอย่างเนี่ยคือเขาเขาทำงานจริงๆ
ครับ ใช่
ถ้าสมมุติว่าเป็นเราลงทุนเอง
ครับ
บางอย่างเราก็ไม่ไหวแล้วนะครับขอบเขตการทำงานจังหวะเวลาชีวิต
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นการที่เรามีผู้จัดการลงทุนแล้วก็มี consultant ช่วยดูเนี่ย
ครับ
มันก็จะหนึ่งช่วยปฏิบัติและช่วยดูพอร์ตผมว่า
ใช่ ถูกต้อง
มันมันเหมาะสมกับยุคนี้นะที่ข่าวสารมันเยอะขึ้น
ใช่ครับ ใครที่ยังคิดว่าเฮ้ยอยากได้ Chef's Table
ครับ
มีเชฟคอยดูแลจัดสรรเสร็จสรรพ
โอ้
อยากจะแนะนำตัวของกองสามกองเนี้ยนะครับ
ก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง
แต่แน่นอนว่า สามกองนี้พี่ป๊อปยังไงก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง
ครับครับ
รวมถึงถามว่าผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตเพื่อการลงทุนที่สามารถลงทุนในสามกองนี้ได้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าอยู่เฉพาะในกลุ่มที่เป็น
ครับ
เอ เอ Infinite Wealth เท่านั้น
Infinite Wealth เออ
Unit Link ตัวอื่นไม่มี
ไม่ได้ไม่สามารถจัดพอร์ตลักษณะแบบนี้ปรับพอร์ตให้
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
ถ้าอยากซื้อต้องทำยังไงครับ
ถ้าอยากซื้อก็ติดต่อตัวแทนใกล้ๆท่าน
ที่ท่านรู้จักหรือว่าที่ท่านไว้ใจ
ใช่ครับ
หรือไม่ก็ตามนี่แหละครับ เอ ไอ เอ ไอ เอ็ม พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ใช่ใช่ครับถูกต้อง
โอเคโอ้โหวันนี้เรียกว่าผมเริ่มหิวแล้วนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เราจะไปหาอะไรทานกันนะครับ
โอ้ผมก็หิวเหมือนกันนะพี่
เป็นปรัชญาที่
นั่งนั่งฟังสไลด์ไปแล้วก็หิวไป
เออเป็นเป็นการพูดกองทุนที่ทำให้เรารู้สึกเห็นภาพเนาะแล้วก็
ครับ
ผมก็เกิดความรู้สึกว่าเออมันถ้ามีคนมาทำอย่างนี้ได้นะครับเราก็รู้สึกสบายใจด้วยแล้วก็ได้มั่นใจมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับโอ้วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณหมู
ได้ครับโอเคก็
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอยากฟังอะไรนะครับก็พิมพ์ลงมาให้หน่อย
ใช่เดี๋ยวเรามีอีกหลายกองที่เป็นสไตล์แบบ asset allocation เนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟัง
คราวหน้าจะเป็นยังไงโอมากาเสะหรือยังไงนะครับอยู่ที่พวกท่านแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากคุณหมู
โอเคขอบคุณครับพี่ป๊อป
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้า
ได้ครับไว้พบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ